สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสลามสูตรใสนะคะ ใสมากเลยนะคะ นี่ก็อุปกรณ์ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ กาวนะคะ กาวกาวน้ำใสนะคะ ตาอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีช้อนนะคะ ก็จะมีอันนี้ใช้แทนบอแรกนะคะ ก็จะเป็นกลีเซอรีนปะใช่ ในภาพอาจจะเบลอหน่อยนะคะ เพราะว่า ซูมซี่ซูมกลีเซอรีนบอแรกนะคะ เห็นไหม โอเคกลีเซอรีนบอแรกนะคะ และอันนี้ก็จะเป็น ชามนะคะสำหรับ
ไนท์วางกาวไว้ในเหล็กไหลอ่ะเรามีนะเหล็กไหลอ่ะ
ผสมบอแรกนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ เออเขาเรียกว่าน้ำยากันเลยดีกว่านะคะ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
นี่นะคะก็เตรียมนี้มานะคะ แล้วก็เตรียมกลีเซอรีนบอแรกแล้วก็ช้อนมันด้วยนะคะ เปิดก่อน เอ๊ะ เออ ซื้อมาใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้ เทลงไปค่ะ ประมาณนิดเดียวนะคะ ประมาณแค่นี้ เป็นหนึ่งช้อน กะนะคะไม่ต้องเต็มมากนะคะ ก็เทลงไป เสร็จไปแล้วนะคะ คนค่ะ ด้วยน้ำธรรมดาเปล่าๆนะคะ
เอายังไงอ่ะ
แล้วก็ อันนี้มีน้ำอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เช็ดน้ำก่อน
ให้ยังไงอ่ะ
โอเค เสร็จแล้ว เปิดกาวเลย นี่พักไว้ก่อนนะคะ น้ำยาทำสลามนะคะ เอ้ย
ให้ยังไงอ่ะ
กาวอ่ะ เปิดไม่ออก เปิดไม่ออก ใช้ช้อนเดิมนะคะ เทกาวไปนะคะประมาณ
ไนท์ให้ยังไงอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สามช้อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อย่างที่เห็นนะคะ จะจะอย่างที่เห็นเลย ค่ะ ก็ กลีเซอรีนนะคะ น้ำยาทำสลามนะคะ ใส่ลงไป ทีละช้อนนะคะทีละนิดนึงอ่ะ คนช้าๆเบาๆนะคะ มันติดกันเป็นก้อนก่อน
ไนท์ ไนท์อยู่ไหนวะ เปียสไนท์อยู่ไหนวะเปียส
ถ้าคนเร็วนะคะมันจะเกิดฟองอากาศเยอะ แต่ใครที่ไม่แคร์ว่ามันจะเกิดฟองอากาศหรือเปล่านะคะก็คนนะคะ เยอะๆเลย เอเอเอ
ไม่เอาเหรอเหล็กไหลอะเอายังไงอะ
มันเหนียวนิดนึงอ่ะ
เหล็กไหลให้ยังไงอะ
ใส่ไปนิดนึงแล้วกันนะ อีกนิดนึง มันไม่ดีหรอ ก็นี่ไง มันเป็นฟองอากาศอะเยอะเลยอะ
ไหน
เยอะ
ไหน
ติดด้วย
ให้ยังไงอะ
นิดนึงนะ
อ๋อให้เลยอ้าว
เอามือไปคลุกคลีด้วยไหม
ตีนเปื้อนไม่ต้องเข้าบ้านป้าแล้วนะป้าจะตีแล้วนะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงแล้วกัน
เอาทำไมรองเท้าอ่ะ
ใส่ไปอีกนิดนึง อันนี้มันมันไม่เข้ากันแล้วอะเดี๋ยว
ศูนย์จุดสองเหรอ
คือเดี๋ยวเราจะแบบ จะนมนะพวกนี้ ตอนนี้ก็ ถึงขั้นที่ใช้จะใช้มือแล้วนะ พักไว้ก่อนเนาะ เอ๊ะ
ไม่เห็นได้เลยอะไหน
จะเป็นสีใส บริ้งเลยนะ ต้องอากาศเยอะมากเลยอะ ทำไงดีอะ
ไม่ต้องเข้าไปแล้ว
ต้องอากาศเยอะทำไงดี
ฮัลโหล
พ่อหนีไปเที่ยวแล้ว
อากาศมันเยอะมากเลยดูดิ
ไหนไหน
พ่อเอามอไซค์แล้ว
ไม่ใช่ใสแจ๋วอะอย่างที่เราคาดคิดไว้นะ
ครับเหล็กไหลอะไรนะ
เอ๊ะทำไม
เพราะว่าเราไม่ใส่ใจนะคะว่าแบบ
ก็ไม่ใส่รองเท้าตีนเปื้อนเข้าไปอ่ะ
จะเยอะหรือน้อยเพียงใดนะคะ
หืม หืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงและติดมือด้วย ไหน ไหนไหนน้องบอกว่ามันจะไม่ติดมือไง ประเดี๋ยวน้องหัวแตกไง เราเล่นค่ะขอโทษด้วยนะคะที่พูดคำหยาบนะคะเออถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ เออคลิปต่อไปก็จะทำแบบนี้แหละ จะบอกให้ว่าจะทำยังไง กล่าวไหนแล้วกัน เออคลิปนี้งดหยาบนะคะถ้าหยาบเมื่อไหร่นะคะก็จะอดทำนะคะสลามนะคะ ถ้าใครดูแล้วไม่พึงพอใจนะคะเก็บความที่แบบพูดคำหยาบนะคะ เก็บไว้กับตัวเองแล้วก็ไปพูดไปพูดต่อต่อพูดเพื่อนอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เราไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ ใครที่เป็นแบบพี่แล้วไม่พอใจในคำพูดนะคะก็ ขออภัยด้วยนะคะ คือหนูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะหรือที่หรือเป็นน้องนะคะ ก็คิดว่าตัวเองใหญ่นะคะก็ ไม่เป็นไรไม่โกรธค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแบบเชาะเชาะเชาะให้มันแบบ เข้ากันนะคะ ที่ต่อไปก็จะมีเป็นแบบสีผสมอาหารเลยเนาะ
กดอะไรนะ เอฟ หก เอฟ หก ทับอะไรนะไนท์
สีโปสเตอร์หรือสีผสมอาหารเนี่ยแหละจำไม่ได้
ให้เหล็กไหลป่ะ
นี่ก็เอา
ทับด้วยใช่ไหม
ที่เอ้ย อะไรเข้าตา นี่ใสมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมีน้องกวน ค่ะก็ลองไปล้างมือมาแล้วนะคะ มันไม่ติดมือด้วยจริงๆแหละ คุณพี่แนะนำมาเมื่อกี้ เออ เป็นธรรมชาตินะคะแบบที่แบบสลามจะ เออที่แบบสลามจะแบบ มีฟองอากาศเยอะนะคะก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เวลาเราเล่นไปเล่นมามันก็จะมีฟองอากาศเยอะอยู่แล้วเนาะ เนี่ยใสมากเลยอ่ะ สูตรเนี้ยทำง่ายแล้วก็เครื่องมือง่ายด้วยนะคะ ทุกคนจะถามว่ากลีเซอรีนบอแรกเนี่ยไปซื้อจากไหนซื้อจากร้านขายยาเภสัชกรก็ได้นะคะเพราะว่า
เฟียลงมานี่หน่อยเฟีย เฟียลงมานี่หน่อยเฟีย
อันนี้มันขวดเล็กค่ะเห็นไหมขวดมันเล็กมากเลย
เฟีย
ค่ะ
เฟียลงมานี่หน่อยเฟีย
เออของพี่อะไรอะของ
ลงมานี่หน่อยลงมานี่หน่อยลงมานี่หน่อย
ช่องคิดสนุกอะค่ะ เขาแบบ จะได้มานะคะเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นกระปุกใหญ่อะโอ้ กาวอะที่จริงก็ใช้กาวแบบกระปุกใหญ่นะคะแต่ว่า
เฟียลงมานี่หน่อยเฟียเร็วเฟียเร็ว
เพราะว่ากาวนั้นอะของเพื่อนก็เลยไม่ได้ใช้กันนะคะ แม้ก็กำลังจะใส่ขึ้นแหละหลังจากที่เราทำเล่นๆนะคะ
นายไม่ขับเจ็ตได้อ่ะ
ลองทำแล้วนะคะอันแรกก็ อันเนี้ย
นายขับเจ็ตได้เหรอนาย
ไม่ได้ลองทำเลยเสร็จแล้วก็มาทำเลย
นาย
เนี่ยลองครั้งแรก
นาย
ใส่ไหม อืมนะ จะพูดอะไรดีอ่ะ
ขับเจ็ตได้เหรอ
เออใช่ กาว เอ่อน้ำเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำต่อกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันต่อคลิปหน้านะคะ